เฉพาะมีดเดียวนะคะและมีหนึ่งนะคะจะเป็นมาเชเต้นะคะมาเชเต้ e, นะคะมาเชเต้เหล็กจะเป็นเหล็ก s u p 9นะกงานตีร้อนะคะชุบแข็งด้วยน้ำมันนะคะดูแลรักษาโดยการทาน้ำมันทั่วไปนะคะด้ามจะเป็นด้ามไม้พยุงนะคะด้ามไม้พยุงนะคะฟูลททงนะคะหมุดนะคะหมดเสกรูด้วยเชือกครบนะคะด้ามประกบนะคะลูกค่า เอาไปอันฟันกดต้นกล้วยจ้ะต้นกล้วยกับต้นไม้นะคะเข้าป่านะคะไม่เหมาะสมับกันเข้าเข้ากรุงนะ,ค,ะ <c oughs> ความยาวของใบมีดน,นะคะจะอยู่ที่สิบเอ็ดจุดเจ็ดนิ้วนะคะความกว้างนะคะความกว้างนะคะจะอยู่ที่สองจุดสามนะคะสันหนาเล่มนี้นะคะจะอยู่ที่ห้ามิลน,นะคะด้านยาวด้านยาวนะคะจะอยู่ที่ห้าจุดสี่นิ้วนะคะเกือบไหล ร้อยยี่สิบท่านอีกนิดหนึ่ง,งสิสับลาสิตินะสวัสดีลูกค้าทั้งหนึ่งร้อยยี่สิบท่านนะคะเล่มนี้นะคะมาเชเต้นะคะเฉพาะมีดอย่างเดียวนะคะจะอยู่ที่หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบนะคะรวมส่งนะคะเป็นงานแฮนด์เมดทั้งหมดเลยนะคะงานแฮนด์เมดทั้งหมดเลยนะจ๊ะเล่มที่สองเล่มที่สองนี่ก็คือกึ่งมาเชเต้กับกึ่งเน็ตนะคะ เหล็กจะเป็นเหล็กเอสชูปีเก้านักงานตีร้อนนะคะชุบแข็งด้วยน้ำมันนะคะดูแลรักษาด้วยการทาน้ำมันทั่วไปนะคะจะเป็นด้ามไม้พายุฉลุรังพึ่งนะคะฟูทแทนก์นะคะประกบนะคะบุดและวก็มอเสอร์รูเลชชั่นครบเลยนะคะลูกค้าดูแลรักษาด้วยการทาน้ำมันทั่วไปนะจ๊ะ ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่11.6นิ้วนะคะความกว้างจะอยู่ที่2.5นะคะสันหนาเล่มนี้นะคะจะอยู่ที่5มิลนะคะด้ามยาวนะคะด้ามยาวจะอยู่ที่5.4นิ้วนะคะว้าจุ่มโลดหรือไดเอ็นสุปสได้อย่างก็คุณพี่จ๋าจะเอาเล่มไหนนะ,ะเล่มนี้นะคะเฉพาะมีดอย่างเดียวนะคะจะอยู่ที่1,290นะคะ,ะ,คะลุสงสรง รวมส่งนะไปทางเพิ่มหนึ่งร้อยพื้นที่ห่างไกลเพิ่มอีกห้าสิบาทพื้นที่ท่องเที่ยวเพิ่มอกห้าสิบาทมาขึ้นในใจผูร้รณาอยู่พื้นที่ห่างไกลหรือเลอันนี้บอกเกี่ยวกับจุดมได้เอ๋อขนส่งได้หกเจงรายละเอียดแบบนี้มาบอกเกี่ยวกับจุดเยอะถ้าถ้าจุ๋มบกอกฮักเขาก็มาฮักจุ๋มนีแ่แหละถ้าจุ๋มบับอกเพยยกื่มเลยนะคะ แบ็บไม่ค่อยเข้าเล่มที่สามเล่มที่สามนะ,ะเล่มที่สี่เออนั่นแหละจริงๆแล้วอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงเล่มหมายเลขหนึ่งมันบ่มีบางถุงไปเอาว่าตามหมายเลขเนาะนะคะ่าวาตามหมายเลขเนาะพูดตามหมายเลขเนาะ ตามหมายเลขเนาะตามหมายเลขเลยจุดสิลืมงจุดเห็นบ้าบ้าบ่บ่เยอะ,ะอันนี้เล่มที่สองนะะเนาะเล่มที่สองสามสี่ตามหมายเลขเลยนะคะสี่นะคะตามหมายเลขนะคะอยากจะจะเห็นจังบอกคุณเด้อจังดึจังบอกคุณ สั่งกี่เล่มถึงจะลดให้มาขึ้นอยู่กับหลังไม้นะคะ <c oughs> ขึ้นอยู่กับหลังไม้เลยมาเสียอะไรสวัสดีลูกค้าลูกค้าสวัสดีลูกค้าทั้ง134ท่านนะคะสวัสดีนะคะ344ท่านนะคะลูกค้ามากคนบอกอ่ะน,นะเมาเม็ดนี่เห็นไหม่ถึงสิซีลดให้อันนี้ไม่มีการเมาเม็ดนี่นะแม่เอ๊ะ แบมนนไไงง <laughs> บมันนี่จูบอะไ้ซ้ำนี้แหละไปซึมกับบันไดลายดอกนะคะเออขอบันไดเห็ดองน้ำแล้วเล่มที่สี่นะคะเล่มที่สี่หมายเลขอีกนะหมายเลขอีกตัวนี้จะเป็นปลายแหลมนะลูกค้าปลายแหลมนะด้านจะเป็นด้านไม้พยุงนะคะฉะลุลังพึ่งนะคะฟูแทงน,นะคะด้านประกบนะคะสันนะคะสันถึงครึ่งครึ่งก็คือใบมีดคือว่าลูกค้า อ๋อเอาไปเฮ็ดให้เออมันเต็มเลยยุ้ยว่าทำได้นะแถมให้ด้วยเลยแถมให้ดูทำให้ซีๆเลยก็ได้ขอให้เอาก่อนไดยต้องเอาก่อนนะบบเมนว่าไปเห็ดให้แเ้วบอเอ้าเดยไเดนะคนบางคนจะบางคนสันตรงนะะลูกค้าสันตรงนะคะได้ประกบนะคะทุกเล่มนะคะจะเป็นงานเฮนเมททั้งหมดเลย นะคะ <C oughs> ต่อนะคะความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่11.3มิ้วนะคะความกว้างความกว้างนะคะจะอยู่ที่2.3นะคะสันหนาเล็บนี้นะคะจะอยู่ที่5 จุดห้ามิลนะคะด้ามยาวถ้าสั่งไปแล้วอยากได้สองหนังทําได้ะคะ่ะคุณพี่ส่งให้จุ่มเด้อนะคะส่งส่งกลับมาไร้บอวม่นว่าแจ้งขนาดมีลไม่ได้นะคะโองศาไม่ได้จุ่มมันไม่ชัวร์มันไม,ไม่โอเคนะคะบางทีก็หลวมบางทีก็ฟลิตเกินไปนะคะด้ามน,นะคะจะอยู่ที่ห้าจุดสามนิ้วนะคะมา เร่อนี้นะคะเฉพาะมีดอย่างเดียวนะคะจะอยู่ที่หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบนะคะรวมสงูงอันนี้ถึงตึงราคาไว้อยู่นะปกติถ้า,ถ,า,ถ,า,ถ,าถ้าตึงบอดดาอยู่ที่พันห้าเก้าสิบนะจ๊ะเรื่มที่ห้าเลขห้าคือคเลขห้าเรื่มที่ห้านะจ๊ะดิจิตอสอบถามอยู่ได้เบอร์นี้เลยนะคะศูนย์เก้าศูนย์นะคะเก้าสองสามสามหกสองสามบันทึกเบอร์โทรศัพท์นะคะรายตัวจะเดียขึ้นเอาน้ำให้กินหนึ่งกว่าเคือ แก้มเอ้าเอ้าเอาน้ำเทมให้แน่กว่านี่ใส่แก้วอ่มาเจ้เรื่องมึงนี่แหละเจ้เตือนแบบสมมติว่ามีพายุแผ่นดินไหวอะไรแบบนี้เรื่องที่ห้านะคะเรื่องที่ห้าจะเป็นลำโบนะคะเหงื่ออย่าให้น้องทำอะไรไม่ถูกเลยยุ่งกันมึงก็เอาผู้เดียวหรือแจ้งเตือนฮะเฮ้เขาสิขึ้นทุกโทรศัพท์เลยอืดมืดนะกระโดงใจเด้อ นี่อันนี้ก็ขยายเวลาอีกนะยยเนี่ยถึงสามสิบมิถุนาเพราะว่าคนมันเฮ็ดบ่ผ่า,า,า,านละ่ะเนี่ยเออกูส่งไปที่กูก็บส่งไปที่ส่งสเตปเนี่ยส่งไปหลา่หลบนะขยายไปถึงสามสิบมิถุนายกบางคนรแก้ไซต์อินเทอร์เน็ตเล็กใหญ่ของติ๊กไซต์อีเมลเล็กใหญ่ของติง๊กเนี่ยพวกนี้เตรียมตัวเลยตน,ยนะคะเล่มที่ห้านะคะ ลัมโบนะคะหรือว่าปลายตัดนะคะลูกค้าตัวนี้จะทําเป็นคมหลอกนะคะคมหลอกคมหลอกนะคะด้ามจะเป็นด้ามไม้พยุงนะคะฟูทแท้งนะคะด้ามประกบนะคะเหล็กเอสจูปีเกทั้งอะตีร้อน,นะคะชุบแข็งด้วยน้ำมันนะคะดูแลรักษาโดยการทานน้ำมันทั่วไปนะคะลูกค้า แบคแฮนเดยวกับเข้าเดียวกับบ่อเข้ามาเบิกขึ้นนเดื้อความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่11.5นิ้วผมกว้างนะคะจะอยู่ที่2.7นะคะสันหนาเล่มนี้นะคะจะอยู่ที่5มิลนะคะด้ามยาวด้ามยาวนะคะจะอยู่ที่5.5นิ้วนะคะส่วนดีลลลูกคา้าทั้ง79ท่านนะคะ เล so hehe, izer, to <go> ่มนี้เฉพาะมีดอย่างเดียวนะคะจะอยู่ที่หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบนะคะรวมส่งนะคะไปทางเพิ่มหนึ่งร้อยนะคะอืมเอาเข้าไปแบตกับบอกสวัสดีลูกค้าทั้งหนึ่งร้อยท่านนะคะแบตบอกค่อยเข้าแบตเดียวกับบอกเครื่องแล้วถ้าเเครื่องสะดุดแล้วจุ่มก็ต้องได้ยุดเลยแหละเพราะมันอากาศมันร้อนแหงแหงแหงนะคะ เรีมที่หกนะคะแรมโบ้นะคะแรมโบ้อันนี้เอาแนวเทๆนะร่องเลือดนะคะทําเป็นทิ้งผิวไฟจะเป็นหล็กแหนบนะคะทําทิ้งผิวไฟแล้วทําเป็นร่องเลือดนะคะตัดสีดํานะคะออกแนวเท่นะคะเท่ดุดันนะคะด้านจะเป็นด้านไม้ะยุงนะคะฟูทแท้งนะคะประกบคุณผ้เออจุมห้องเันน้คะสี่ห้าหลังเราจะได้ยินน้ำเงิน,น,น,ๆๆนถ่าดูข้างนอกนะ สลุหลังพึ่งนะคะสรุหลังพึ่งนะคะหล,ลังจกุกแบบมแกลตกจเอาตนต่แอยละแม่ท่อนดเด้อกามยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่สิบเอ็ดจุดแปดนิ้วนะคะความกว้างความกว้างนะคะจะอยู่ที่สองจุดเจ็ดนะคะสนาลเล่มนี้นะคะจะอยู่ที่หกจุดห้ามิลด้านยาวนะคะจะอยู่ที่ห้าจุดห้านิ้วนะคะ สนใจราคาค่ะเล่มที่หนึ่งเอ้ยเล่มที่สองถึงเล่มที่เจ็ดนะคะเฉพาะมีดอย่างเดียวนะคะจะอยู่ที่หนึ่งพันสองรอยเก้าสิบนะคะนะคะสามารถสั่งทางฝักได้นะคะซองนะ,คะใครเด็ก PE PVC เข้ารูปนะคะซองหนังวัวแท้อัดลายจระเข้หรือว่าจะเป็นลายเรียบก็ได้นะคะได้หมดเลยทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะถ้าเป็นงานสร้างให้ซองเพิ่มอะ ถ้าลูกค้าอยากได้ปลายทางลูกค้าต้องโอนค่าซองมาก่อนนืงอนะคะค่าทําปากคำซองนะคะเพราะเราจะส่งให้ช่างแถวบ้านทําให้นะคะช่างก็นาจุลินทแหละนะคะแต่ว่าเราต้องจ่ายนะคะแต่ว่าปลายทางกับทรงทางเพิ่มหนึ่งร้อยบาทนะคะปลายทางปลายทางเพิ่มหนึ่งร้อยนะคะตัวนี้จะเป็นทรงเน็ตนะคะน้องเน็ตนะคะถ้าน้องเน็ตถ้าออกรนวโค้งอ่ะมันจะต้องเปิดบนนะคะลูกค้าเปิดบนนะคะสุ่แจ้งไว้ก่อนนะคะ ข้างในก็จะเป็นแผ่น p e. ีอนะคะซับนะคะยาวเลยนะคะข้างในถ้าซองถ้าถ้า,ถ,าถ้ามีดถ้ามีดหนักนะคะหนังก็จะหนาหนะช่างก็จะหาแบบว่าขนาดของหนังนะคะให้มันหนาขึ้นให้ให้มันเข้ากับมีดนะคะถ้าเป็นหลังตรงนะคะหลังตรงก็จะเป็นสไตล์นี้นะคะ ลางตรงก็เป็นสไตล์นี้แต่ข้างในทุกไซส์นะคะจะมีแผ่นที่อีข้างในนะคะรบคล้องจบนะคะราคามันก็จะเริ่มต้นอยู่ที่ถึงแม้จะเล็กจะน้อยนะราคามันจะเริ่มต้นอตอนนี้จะอยู่ที่หกร้อยห้าสิบขึ้นเลยนะคะถึงแม้จะสั้นนะิดนะมีสามนิ้วกันสตาร์ทหกร้อห้าสิบนะคะ วันนี้เล่มที่เจ็ดนะคะหมายเลขเจดหมายเลขเจ็ดนะคะจะเป็นทรงกวางช้างนะคะทำลายใบมีดนะคะฟูทแทงนะคะด้านประกบนะคะชุหลังพึ่งนะคะด้านไม้พยุงนะคะเหล็กจะเป็นเหล็ก HP9 น้งอัตีร้อนนะคะชุบแข็งด้วยน้ำมันนะคะดูแลรักษาโดยการทานน้ำมันทั่วไป ขอบคุณค่ะขอกำลังใจจากเสียงนะคะแบทบอกเขาดูิงฟ้าวฟ้าวฟ้าวางก่นรอนะความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่สิบเอ็ดจุดแปดนิ้วนะคะความกว้างความกว้างนะคะจะอยู่ที่สองจุดสามนะคะสันหนาเล่มนี้นะคะจะอยู่ที่ห้าจุดห้ามิลนะคะด้านยาวจะอยู่ที่ห้าจุดสองนิ้วนะคะ เล่มนี้นะคะเฉพาะมีดอย่างเดียวนะคะจะอยู่ที่หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบนะคะรวมส่งเป็นเจ้าของเพื่อนนะคุณพนพดลนะคะเจ้าของนี่แหละเล่มนี้เลยนะคะจะเชิงเซานะคะปลายทางเอาไปสามเล่มแล้วนะคะเล่มนี้ลองลองลองให้จุ๋มออกแบบซองหนังดูนะคะก็้าขอขอบคุณมากมากเลยนะคะจุปป๊บปั๊บเาใส่ทุกอนมันือมีแต่บบเข้าเท่านี้ ใส่ชาร์จของไผ่ที่มันเข้าันดีๆมาชาร์จดีวกว่าบุนเอาใส่ชาร์จมายืมแน่มันบอกเข้านีเข้าไปใส่เมืดหวันดวเดสนใจแล้วก็ติดต่อสอบถาสุดสรอม สนใจนะคะติดต่อสอบถามได้เบอร์นี้เลยนะคะศูนย์เก้าศูนย์นะคะเก้าสองสามสามหกสองสามนะบันทึกเบอร์โทรศัพท์นะคะไลน์ก็จะเล่งขึ้นนะคะ<ส>งานสั่งนะคะไม่มีไปทางนะคะต้องจ่ายเต็มเท่านั้นนะคะเช็คเครดิตได้ในช่องนะคะ<ส>เรียที่แปดตัวนี้จะเป็นกึ่งมาเชิตซิกมาเชเตกกรบ,บอดถ้ามาเชเต๊กมันโค้งนะคะปลายมันจะโค้งอันนี้ออกแหลมแหลมกึ่งึ่งกึ่งนะคะรคึ่งแหลมรึ่งโค้งนะคะ<ส> ทิ้งผิวไฟนะคะจะเป็นเหล็กแหนบงานตีร้อนะคะชุบแข็ด้วยน้ำมันนะคะด้านจะเป็นก้านไม้พายุนะคะฉลุหลังพึ่งนะคะถักลายจุดมาได้แล้วก็ถ่ายรูปตัวจริงให้ได้เลยนะ,ะสีจะคนละแบบรายุนะคะสีมันจะชัดเจนกว่าถ้าถ่ายรูปนะคะความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่12.2นิ้วนะคะความกว้างจะอยู่ที่2.2นะคะสันาเล็บนี้นะคะจะอยู่ที่ หกมิน้นนะคะด้านยาวห้าจุดหนึ่งนิ้วนะคะ<า>เล่มีนะคะเฉพาะมีดอย่างเดียวนะคะจะอยู่ที่หนึ่งพันสองร้อยบาททวนนะคะเฉพาะมีดอย่างเดียวนะคะ<ม>เล่นที่เก้านะ,ะ<ม>เล่นที่เก <laughs> <c oughs> ้างานสั่งไม่ได้เลยมีดมีดมีดจะซื้อกรบบอดานะคะถ้าเป็น อันนี้ยังว่าโชคดียังมีมีดที่ว่าสร้างเห็ดแล้วมีดในจุ๋มยันกระโดดขึ้นมาสองพันอยู่ก้าม <c oughs> ไม้พยุงนะคะตัวนี้ทํำลายใบมีดนะคะลูกค้าดูชัดๆนะคะเชลูลังพึ่งฟูทแทงนะคะด้ามประกบนะคะนะคะนิ้วแต่งโมโบ ความยาวของใบมีดน,นะคะจะอยู่ที่เจ็ดจุดสามนิ้วนะคะคนกว้างความกว้างนะคะจะอยู่ที่หนึ่งจุดแปดนะคะขนาดเล่มนี้จะอยู่ที่สี่มิลนะคะด้ามยาวด้ามยาวนะคะจะอยู่ที่สี่จุดแปดนิ้วนะคะเฉพาะมีดอย่างเดียวนะคะจะอยู่ที่เก้าร้อยเก้าสิบนะคะหลุมสูง